สุโข ปุญญสัตอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัดสามัคคีธรรมหรือวัดทุ่งอ่าวตำบลศรีวิชัยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรมและขอเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมบวชเนกขมมะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 18 มกราคมขอปริวาส 20 มกราคมขอมานัต 26 มกราคมขอเชิญสาธุชนท่านที่ดวงตกดวงอับดวงไม่ดีราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไปเริ่มพิธีเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป 27 มกราคมขอออกอัพพานเวลา 9 นาฬิกาพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีการเดินทางโดยรถไฟลงรถที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีหรือพุนพินการเดินทางโดยรถทัวร์ลงรถที่สหกรณ์สุราษฎร์ธานีจำกัดหรือบขส.สุราษฎร์ธานีการเดินทางสะดวกสถานที่ดีธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจและขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้มน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังบุญของท่านและขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 9:30 น.ของทุกวันสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระสมุอนิรุทธอธิวโรเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรม 0874652396 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 808-044-4188 ชื่อบัญชีพระอนิรุทธอธิวโรร่วมงานปริวาสกรรมณวัดสามัคคีธรรมหรือวัดทุ่งอ่าวในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
ธัมโมหเว รักขติ